โอเคตัดสินใจได้แล้วว่าจะโดดน้ำ ดูดูดู
ไอ้เหี้ยมันออกได้ไงมันแก สามเหี้ยแหละ เบ้ ดูดูด้วนเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะต้นสองนิ้วสองนิ้ว ไอ้เหี้ยประมงครับประมงประมง
เร็วไปบัว
เฮ้ยกูไม่เล่นเลย ตั้งอะไรวะ
มา
เดี๋ยวนึงตั้งกล้องกัน
หยุดไปยังอ่ะ
ไม่หยุดไม่หยุด
เรานี่เราเสียเราไม่เสียเราไม่ต้องเพราะว่า ตอนนี้เราสามคนว่ายน้ำเป็นครับมีแค่หนึ่งตัวครับ แค่ภูเขาอะ
เฮ้ยสาวนั้นอย่างนี้ต่อยสองเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
เกงในมึงขาดอะโทษดิ
ฮะ
โทษยังไงขาด
ไม่กลัว เดี๋ยวลงด้วยลงด้วย เฮ้ยลงด้วยผมยากไหน โอ้ย พร้อมแล้วพร้อมแล้วจะลงแล้วนะดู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 เฮ้ย เฮ้ยทำดิพีช อ้าว เฮ้ยหมูย่างหายเลย หมูย่างหาย
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย อย่ามาครับอย่ามาครับเอาเร็วเลย
ยืนข้างๆเลย เอาเลย ลงลง ลงลงลงเชื่อไม่หายหาย
ลง
โอ้ย คนไหนวะเมื่อกี้คนไหน ดูเอาเอา เอาไม่เอา โทรศัพท์กู พ่อโทรมาแบบ เออ ไม่ได้ไม่ได้ พ่อมองแล้ว
ใจครับ
อยู่เราทะเลห้องสเตย์บ้านพักของเตทะเล ดูนั่น พอนั่งนั่งเรือล็อกมาเลยเรือปลาทะเล ไปได้ไหม ฮะ แม่ยังอม
เอาแรงแรงไปแล้ว
เออ
ฮะ
เออ
ไอ้ยี่มันเรือตะแคงนะ
แชร์มันต้องถ่ายรูปย้ายเลยถ่ายรูปตัวเข้าตัว
ตอนนี้ถ่ายอยู่เหรอ อะไรครับ
ตัวเข้าตัวเข้า
ตอนนี้เราไปทางไหนไม่รู้ครับตอนนี้
ไปช่วยเอากัน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูสีหน้าครับ
พี่น้องโบดูพี่
โอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวสุดยอดไหมครับ
โอเค โอเค ทีนี้ ที่ไหนพวก
เรือความ
โอ้ย ไม่ต้องกินอะไรมึง
ไอ้ยี่ตัวเล็กเลยที่ไหนมา อยู่ยังไง อยู่ยังไง เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ครับขอใหม่ครับขอใหม่ครับเอ้ยเต้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เต้
ลงไปแล้ววิดีโอลงไปแล้ว
เฮ้ยหยุดถ่ายยังไงวะ